ครับผม
เชิญครับเป็นยังไงเอ่ย
ครับครับเออคือผมอยากถามว่าเออ ผมไม่ส่งงวดรถหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
ครับ แล้วไอ้เขาส่งใบมอบอำนาจไปให้ผมที่บ้าน ที่ขอนแก่นนะครับ
อืม อืม
แต่ผมยังไม่ได้เป็นโอน จะเป็นอะไรไหมครับผม
นานหรือยังครับที่ผ่อนเสร็จแล้ว
ประมาณเดือนนี้แหละครับ
หนึ่งเดือนแล้วนะใช่ไหม
ครับผมครับ
อ่าเชิญเชิญพี่อนันต์ศิลป์นะ
ครับ เอ่อเมื่อคุณชำระค่าเช่าซื้อครบถ้วนแล้วเนี่ยนะครับโดยหลักแล้วนะครับไฟแนนซ์เนี่ยเขาจะส่งเอกสารนะครับเพื่อให้คุณเซ็นเช่นหนังสือมอบอำนาจบ้างแล้วอาจจะขอเอกสารจากคุณเพิ่มเติมเพื่อจะไปโอนรถให้เป็นชื่อของคุณนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เอ่อถ้าสมมุติว่าคุณไม่ไปโอนนะครับคือคือความเสียหายมีที่ตัวคุณนะครับนะครับเพราะว่าแทนที่คุณจะได้รถคุณก็ไม่ได้รถนะครับนั่นคือส่วนหนึ่งแทนที่คุณจะเอารถไปทำอะไรกันแล้วแต่อาจจะไปขอสินเชื่ออะไรต่างๆเนี่ยทำให้คุณเสียประโยชน์นะครับนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไฟแนนซ์มีอะไรครับไฟแนนซ์มีหน้าที่หรือว่าเป็นภาระอย่างเดียวคือต้องมาเก็บรักษาทะเบียนของคุณเอาไว้แทนที่จะโอนออกไปนะครับเพราะฉะนั้นบางแห่งเขาอาจจะกำหนดเงื่อนไขว่าขอให้คุณโอนภายในกี่วันนะครับหากถ้าทิ้งไว้นานๆบางแห่งเขาจะเก็บค่าดูแลรักษาเล่มทะเบียน
อืม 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 อืมครับ
นะครับ นะครับอันนั้นก็แล้วแต่นโยบายของแต่ละแห่งอันนั้นผมก็คงไม่ไม่ไม่ก้าวล่วงเพราะแต่ละแห่งก็มีนโยบายซึ่งแตกต่างกันไปนะครับนะฮะ
ครับผม
อืม
เพราะฉะนั้นถามว่าเป็นความผิดทางกฎหมายไหมไม่มีครับไม่มีความผิดทางกฎหมายครับนะฮะเพียงแต่ว่าคุณไม่ได้ใช้รถหรือว่าคุณไม่ได้ใช้ทรัพย์สินที่คุณผ่อนมาแล้วเนี่ย
อ๋อ
ไปใช้ประโยชน์ได้อย่างสมประโยชน์เพราะว่าคุณจะเอารถไปสมมุติว่าวันนี้คุณต้องการ เอ่อเอารถไปจำนำนะครับหรือเอาไปจำนำทะเบียนคุณก็ไม่มีเล่มทะเบียนคุณก็ทำให้คุณเสียโอกาสนะครับ
อืม
เพราะนั้นเองครับ
ครับ
ครับผม
แต่แต่ไม่มีความเสียหายครับไม่มีความเสียหายว่าเขาจะมาปรับคุณหรือว่าเอ่อมีกฎมีความผิดหรือเขาจะยึดรถคุณไปไม่มีสิทธิ์ครับไม่มีสิทธิ์นะครับ
อ่ะ อืม
อย่างเก่งที่สุดเขาก็เก็บค่าดูแลรักษาเล่มทะเบียนคุณไว้เดือนละเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับนะครับ
ครับ ซึ่งซึ่งผมก็เจอนะไอ้เก็บไอ้ไอ้ไอ้เก็บค่า
ดูแลรักษาใช่ไหมครับนะฮะ
ธรรมเนียม <laughs> เนี่ยมีมี
ครับ
<laughs> คุณรีบทำดีกว่านะเออ
บางแห่งก็ ครับ
เอานะคุณพิกุลนะ
ครับผมครับครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดี
ครับ